สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูก้อยเด้อพี่น้องเอ้ยก้อยขมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยเหนียวพี่น้องเนื้อขมอำลำแหละ ก้อยก้อย ก้อยงัวก้อยงัว มีอัน ผักกาดขาวพี่น้องแตง ลูกโดดกระเทียมพี่น้อง เขาพี่น้องเขาเขา ข้าวเหนียว มามาพี่น้องกินข้าวน้ำพี่อ้วนแซ่บๆต้องขอโทษขออภัยอันผู้บ่กินดิบเด้อครับเด้อ โอ้ ต้องขอโทษขออภัยหลาย แกเข้าจังไหมพี่น้อง ปุ๊บหนึ่งพัน โอ้ สุดยอดเลยลมแรงพี่น้องเลย วันนี้ป่าย่างลมแรงครับ ไหมคำแรงแห่งมันพี่น้อง แซ่บๆเลย อืม ก้อยเหนียวพี่น้อง ก้อยเหนียวก้อยเหนียว อืม ผมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย มามากินข้าวเที่ยงน้ำพี่อ้วนเด้อ ตอนนี้เที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ยเลิกจากกันกรีดยางมาก่อน มาฟักเนื้อลาบเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆใหม่มาเลยพี่น้อง ครับ เนื้อเขา โอ้สับนุ่นเลยพี่น้องเนี่ย ได้อัน แก่ข้าวไปกล่องหนึ่งแซ่บคักพี่น้องเลย ลูกโดด ใส่ก็ลูกโดดเบิ้งพี่น้อง ใส่ก็ลูกโดดเบิ้ง จางลูกมันง่ายเลยพี่น้องเลย อืม กรอบเลย อืมขนาด สายจวดมานี่เด้อพี่น้องเด้อสายจวด แซ่บๆเลย อืม อืม บ่ได้กินก้อยหนึ่งว่าโดนแล้วพี่น้องเลย แซ่บคือเก่า จวดจัดคือเก่าพี่น้อง เออ แซ่บๆเลยพี่น้องเลย อืม เดี๋ยวหาซื้อหมักมะละกับบ่มีพี่น้องเอ้ย อืม ทำก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย อืม ตามบ้านเฮาก็ลาบก้อยซอแซ่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆหาข้าวหาน้ำมากินน้ำพี่อ้วนเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลย อืม ลูกโดด มันนี่ฟักละเอียดเลยพี่น้องเอ้ย เขาเครื่องเขายัง ผมคว่ำอำลำเลย อืม อืมต้องมีหัวเทียมพร้อม รสจัดรสพี่น้อง หัวเทียมเนี่ยสุดยอดเลย อืม เอาพี่น้อง อืม ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักกินน้ำ มักกินก้อยซอยห่าง เพิ่นกินมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่พี่น้อง กินฮอดแปดสิบห้าแปดสิบหกแล้ว เพิ่นกินก้อยมา โอ้ลูกโดดไหม จดจัดเลยพี่น้องเอ้ย อืม อือ โอ้โหพี่น้องเอ้ย อืม ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอัน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอันถ้าเอาไปขัว เอาไปขัวเอาไปยังไงมันเหนียวมันเคี่ยวบ่ไหวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอามาฟักมันมุน ข้าวเหนียว ตุ้ยเพิ่นว่าอัน เคี่ยวง่ายแซ่บซ้ำเพิ่นว่า ผู้เฒ่า คันเอาไปขัวเอาไปหยังเหนียวอีหลีอย่างเพิ่นว่าอีหลีเด้อ กึกเขา เคี้ยวบ่ไหว มันฟัก ก้อยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผู้มักดอกหวะ ผู้มักก็อัน ว่าบ่แซ่บแล้ว ผู้มักก็ว่าแซ่บแล้วพี่น้อง <laughs> อีสานตอนล่างเฮาก็ส่วนมากจะใช้หมูพี่น้อง ก้อยหมู ซกเล็กหมูไปซั่น ส่วนหลายทั้ง แถวเขตอีสานตอนล่างพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนึ่งมันแพง สองร้อยแปดสิบสามร้อยเนาะพี่น้องโลนึง หมูก็ ขาตกพูดตกกองก็ พูดห้าร้อยก็บ่ได้บักหลาย พี่น้องเอ้ย เออแซ่บคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินหมูก็แซ่บเหมือนกัน อืม อืมผัก อือ โดดหลายคักซอยได้ แซ่บคักพี่น้อง อืม อืม พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเด้อสิ แบ่งไว้แล้วให้ผู้เฒ่าจะว่าให้กัน หน่อยเดียวเท่านั้น เดี๋ยวไว้เพิ่นอีก พี่อีก กินน้ำกันพี่น้อง พี่น้อง อืม ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ